สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมบอนสีนะคะ บอนสีต้นนี้ชื่อว่าอัปสรสวรรค์นะคะ อัปสรสวรรค์ต้นนี้เขาจะมีหัวแล้วนะคะท่านผู้ชม ก่อนเขาจะเหลือแต่ใบ 3-4 ใบเนี่ยนะคะ พอดี ช่วงปีใหม่นะคะ ช่วงปีใหม่เราจะเอา มูลไส้เดือนนะคะที่เขาขายกันนะคะ แล้วทีนี้ คนถ่ายคลิปนะคะ เอาดินที่เป็นมูลไส้เดือนนะคะท่านผู้ชมโรยไปรอบบริเวณโคนต้นนะคะ แล้วก็ โรยไว้อย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ผสมดินไม่ได้อะไร แล้วก็เอาถุงคลุมไว้นะคะ ปรากฏว่านะคะ ใบไหม้หมดเลยลวกหมดเลยนะคะเละเลย ก็เหลือแต่ตอนะคะทีนี้ ก็เลยไป มีผู้รู้เนาะก็คือคุณมาลีบอนสีเขาแนะนำนะคะนี่เขาก็ทำให้นะคะคลิปก่อนนะคะที่ว่า เอาไปล้างหัวออกก่อนแล้วก็เอาใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูที่หมักแล้วนะคะมาใส่ให้นะคะเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ หัวเขาก็จะเท่า หัวแม่มือเนี่ยนะคะหัวบอนสีนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็เลยได้ เปลี่ยน ดินใหม่นะคะตอนนี้เขากำลังจะเจริญเติบโตนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใบใกล้ๆของเขานะคะ สวยนะคะจะป้ายสวยนะคะเห็นไหมคะ ตอนนั้นแบบว่าเสียดายมากเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ทำยังไงได้เราไม่รู้นะคะประสบการณ์นะคะแต่ตอนนี้เขาก็ รอดมาแล้วนะคะตอนแรกเราตกใจเรานึกว่า เขาจะไม่รอดแล้วนะคะนี่ค่ะ มีอยู่3ใบ3ใบ4ใบเล็กๆนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตอนนี้รอดแน่นอนนะคะ ได้คุณมาลีนะคะคุณมาลีบอนสีเขาเปลี่ยน กระถางให้นะคะที่เราเคยไปถ่ายต้นบอนสีของเขานะคะที่บ้านด่านนะคะ เขาใจดีเขาก็เลยเปลี่ยน ล้างหัวบอนใหม่นะคะ เอาใบก้ามปูที่หมักแล้วใส่ให้ใหม่นะคะก็ได้มาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ประสบการณ์นะคะ ห้ามเอามูลไส้เดือนไปโรยตามโคลน ต้นบอนสีนะคะโดยที่ ไม่ได้คลุกนะคะส่วนต้นนี้นะคะท่านผู้ชมต้นนี้ก็เป็นต้น อัปสรสวรรค์นะคะต้นเล็กนะคะท่านผู้ชม กำลังป้ายนิดๆนะคะ พอถ้าเขาเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะเขาก็จะ สีเนี่ยค่ะป้ายสีแดงนะคะแต่ต้นนี้ต้นเล็กของเขานะคะเอามาทีหลัง คือถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วล่ะค่ะว่า จะมีต้นเล็กที่ป้ายอยู่ใบหนึ่งนะคะหลอดใหม่ออกมา ไม่แน่ใจว่าจะป้ายไหมแต่ยังไม่เห็นสีนะคะต้องถ้าป้ายใบหนึ่งแล้วโอกาสที่จะป้าย ก็มีค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้น กันต่อไปนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะความสวยงามของเขาต้นนี้ก็คือพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานเขาจะมี เป็นบอนสีที่ป้ายนะคะ พื้นออกขาวนะคะพื้นขาว แล้วก็จะป้ายเขียวนะคะป้ายเขียวแล้วก็แดง นี่ค่ะ ป้ายเขียวแดง แล้วก็ส่วนต้นนี้ พรหมพิมานเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ป้ายมาลุ้นป้ายนะคะ ต้นนี้ลุ้นป้ายนะคะวันนี้เราเอาต้นเบบีมาให้ดูต้นเล็ก ต้นนี้ ส่วน ต้นนี้ป้ายแล้วนะคะ อันนี้ป้ายนิดๆนี่ค่ะเดี๋ยวเราหมุนรอบนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมโดยรอบนะคะว่า ต้นนี้เขารอดแน่นอนนะคะท่านผู้ชม ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนึกว่าหัวเขาจะเน่า แต่สุดท้าย นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนโตนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะคะ อัปสรสวรรค์ เป็นบอนสีบอนป้ายนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือมาเล่าประสบการณ์นะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่า บอนสี อัปสรสวรรค์นะคะจาก ต้นเขาจะโตแล้วนะคะทำไมเหลือแค่นี้แล้วที่เห็นก็คือเขาออกใบมาใหม่ ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ไม่เคยปลูกบอนสีมาก่อนแล้วพอปลูกมาแล้วแล้วก็อยากให้บอนสีของเราสวยงามนะคะเราก็เลยเห็นว่า มูลไส้เดือนมีประโยชน์นะคะแต่อย่าลืมนะคะก่อนใช้เราต้องผสมดินนะคะตามอัตราส่วนที่เขาให้ไว้นะคะ เราอย่าไปใส่ตรง โคนต้นไม้โดยตรงนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นผลให้ ใบบอนสีของเราลวกไหม้นะคะ ลวกเละเลยนะคะที่ผ่านมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ